ค่ะกล้องแว่นตานะคะ ขาจะถอดไม่ได้นะคะ เลนส์กล้องจะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนช่องใส่ SD card นะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ อยู่เนี่ยค่ะ แทบจะมองไม่เห็น อยู่ด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้จะไม่มีอะไรนะคะ ใส่ memory card ด้านข้างค่ะ ค่ะกล้องแว่นตานะคะ ขาจะถอดไม่ได้นะคะ เลนส์กล้องจะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนช่องใส่ SD card นะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ อยู่เนี่ยค่ะ แทบจะมองไม่เห็น อยู่ด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้จะไม่มีอะไรนะคะ ใส่ memory card ด้านข้างค่ะ ค่ะกล้องแว่นตานะคะ ขาจะถอดไม่ได้นะคะ เลนส์กล้องจะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนช่องใส่ SD card นะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ อยู่เนี่ยค่ะ แทบจะมองไม่เห็น อยู่ด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้จะไม่มีอะไรนะคะ ใส่ memory card ด้านข้างค่ะ ค่ะกล้องแว่นตานะคะ ขาจะถอดไม่ได้นะคะ เลนส์กล้องจะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนช่องใส่ SD card นะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ อยู่เนี่ยค่ะ แทบจะมองไม่เห็น อยู่ด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้จะไม่มีอะไรนะคะ ใส่ memory card ด้านข้างค่ะ ค่ะกล้องแว่นตานะคะ ขาจะถอดไม่ได้นะคะ เลนส์กล้องจะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนช่องใส่ SD card นะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ อยู่เนี่ยค่ะ แทบจะมองไม่เห็น อยู่ด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้จะไม่มีอะไรนะคะ ใส่ memory card ด้านข้างค่ะ